สวัสดีมีความสุขครับทุกท่านทุกๆคนครับ วันนี้เราจะมา ทำความรู้จักกับ ต้นกวักใบโพธิ์หรือเรียกว่านางกวักใบโพธิ์อีกชื่อหนึ่งว่านกวักศรีมหาโพธิ์หรือว่านทรหด หรือว่านเศรษฐีใบโพธิ์นะครับ เป็นชื่อวิทยาศาสตร์คือ Alocasia นะครับ ประเภทเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีความสูงประมาณ 30-60 เซนติเมตร ลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายเผือกต้นแก่จะมีลำต้นโผล่สูงขึ้นมา เหนือพื้นและแตกหน่อรอบด้านทุกส่วนอวบน้ำนะครับ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนรอบต้นรูปหัวใจ กว้าง 10-12 เซนติเมตรยาว 12-15 เซนติเมตรนะครับ ปลายใบแหลมโคนใบเป็นรูปหัวใจ แผ่นใบมีรอง ตื้นตามแนวเส้นใบ ก้านใบยาว วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะครับ อัตราการเจริญเติบโตนี่เร็วมากนะครับ ดินนี่เป็นดินทุกประเภท น้ำปานกลางความชื้นสูง ต้องการแสงแดดรำไรนะครับ ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ วันนี้เราจะทำการแยกหน่อครับรื้อออกจากกระถางเลยครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำกวักใบโพธิ์เพราะว่า ตั้งแต่ได้มายังไม่เคย ทำการแยกหน่อสักทีนะครับ การใช้งาน และอื่นๆนะครับเป็นว่านที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณ เชื่อว่าจะช่วยให้บ้านร่มเย็น เป็นสิริมงคล หากกินหัวและใบจะคงกระพันชาตรี แต่ควรระวังนะครับเพราะทุกส่วนมีสารแคลเซียม ออกซาเลต ที่ทำให้คัน ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือฟอกอากาศครับประโยชน์ ที่สูงสุดที่เรา นำมาใช้กันนะครับ นี่ครับแยกหน่อออกมาต้นนี้เป็นต้นเล็ก อันนี้ไม่ต้องผ่า ต่อไปจะต้องผ่าออกนะครับผ่า หน่อออกจากกันนะครับ ดูซิว่าจะรอดไม่รอดนะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเพราะเห็นลำต้นมันติดกันเยอะ ก็เลยลอง จะแยกดูนะครับเป็นครั้งแรกที่ทำนะครับ มีความเชื่อว่าให้ ปลูกติดบ้านไว้ก็จะมีอายุที่ยืนยาวกันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับการใช้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ และเปิดกิจการใหม่เป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ทำการผ่าออกเลยนะครับ มือใหม่นะครับทำคลิปหัดทำคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตรงขาวๆนี่คือหัวรากของเขานะครับ พิจารณาดูก่อนว่าจะผ่ายังไง เพราะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับนี่ ผ่าไปก็คิดว่าเอ๊ะมันจะติดหรือเปล่าเนาะ มันจะตายหรือไม่เนาะ อันนี้ก็ มือใหม่เราก็ต้องทดลองทำนะครับ สุดความสามารถคิดว่าคงไม่เป็นไรนะครับอะโลคาเซีย ทาปูนแดงครับ ป้องกันเชื้อโรค ก็คงคล้ายๆกับคนแหละครับคิดๆไปแล้ว ต้องทายาแดงมีบาดแผลอะไรทำนองนี้แหละครับ เป็นครั้งแรกครับที่ทำนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้รากใหญ่มาก คิดว่ามันคงจะต้องติดแน่นอนละครับเพราะว่า เขามีรากติดมาด้วย แต่เราก็ต้องคอยรดน้ำ เป็นประจำนะครับ ปูนแดงนี่จะขาดไม่ได้เลยถ้า เรา ทำการผ่าหน่อ ป้องกันเชื้อโรคเข้าไป ตอนนี้คิดว่ารากมันเยอะคงจะรอดอยู่มั้งนี่ ถ้าไม่เน่าก่อนนะครับ ก็ต้องเสี่ยงดวงกันดูนะครับครั้งแรกทำ ไป ทำไปก่อนไม่ลองไม่รู้ครับ ไม่ทำเราก็ไม่เห็นผล ผสมดินครับ ตอนนี้ผสมดินเตรียม เอาลงปลูก รอปูนแห้งนะครับ ผมเอา ดินหมักก้ามปู2ถุงนะครับ แล้วก็แกบดำ เขาจะอยู่ได้ดินทุกประเภทเลยครับ แกบดำ1ถุง แล้วก็ ดินหมักก้ามปู แล้วก็ ขุยมะพร้าวสับ เอาไว้รองก้นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ พอดี แล้วก็รองก้นด้วย กากมะพร้าวสับแล้วนะครับ เพื่อรักษาความชื้น แม่ดินไหลออกด้วยครับ อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ดินใส่รองก้นอีกครั้งหนึ่ง คือทับ กากมะพร้าวสับไปเลยครับ ตอนนี้รอ ให้ปูนแดงแห้งนะครับ พอปูนแดงแห้งดีแล้วเราก็ลงกระถางเลยครับ จะเอาลงทั้งต้นเลยครับ ต้นใบไหนไม่ต้องการควรจะตัดออกด้วยนะครับ กดดินให้แน่นครับ อย่าให้ต้นเอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ราคาในท้องตลาดก็ไม่ทราบนะครับ 4-50 บาทขึ้นไปนะครับ ต้นเล็กๆ ต้นยังไม่ติดถ้าต้นแบบนี้ก็ไปก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไปเลี้ยงเอา ถ้าต้นติดแล้วก็คงจะมีราคาขึ้นมาบ้าง เพราะว่าเป็นไม้มงคล ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ กดให้แน่น อย่าให้ต้นมันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ กลบหน้าด้วย กากมะพร้าวสับ เพื่อรักษาความชื้น ในช่วงที่เขาพักฟื้นตัวนะครับ รอรากใหม่ออกมา เป็นมือใหม่นะครับ หัดทำคลิป ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ อันนี้ก็ทดลองว่ามันจะติดหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์ออกความเห็นด้วยนะครับ อันใดดีอันใด ถูกอันใดควรก็แนะนำด้วยครับ ต้นนี้มี3ใบ แนะนำผ่านคอมเมนต์มานะครับ ได้ช่วยกันแก้ไขแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การทำต้นไม้การเล่นต้นไม้นี่มีความสุขครับ ความสุขทางใจ สุขภาพก็แข็งแรง ยิ่งต้นไม้ฟอกอากาศแบบนี้นะครับ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ สุขภาพเราก็แข็งแรง ยิ่งใช้แต่ชีวภาพเราก็ แข็งแรง อากาศดี เราไม่ได้เน้นไปขายเร่งไปขาย ปลูกด้วย ใจรักด้วยจิตใจนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ รดน้ำคราวนี้ก็รดน้ำเขา ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขครับ ขอบคุณครับ